ความสุขบ่ได้อยู่ที่ความมั่งมี การทำใจพอดีคือยอดความสุขนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญตั้นรับฟังรายการธรรมานุสติดำเนินรายการโดยพระครูอาทรวิสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอหางดง เจ้าอาวาสวัดหนองตอง จังหวัดเชียงใหม่ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ขอเจริญสุข ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคน วันนี้มาพบมาปะกันอีก ตามวันเวลาดังกล่าว เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ได้ถ่ายทอด รายการธรรมะปกิณกะสเปเหระ ให้แก่ญาติแก่โยม ท่านที่อยู่ทางบ้านทางจอง ได้รับฟังกัน ญาติโยมทั้งหลาย ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องมาไหว้พระสวดมนต์ เพื่อนำสิ่งที่เป็นมังคละเป็นมงคลให้เกิดขึ้นต่อชีวิต ต่อตัวต่อตน และเอาจักได้ถวายเป็นพระพรชัยมงคล คือแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โดยพลังแห่งการ สวดพุทธมนต์ จงให้พระองค์ได้หายจากอาการพระประชวร มีพระสุขภาพพลามัยอันแข็งแรง ได้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทุกอย่าง ขอญาติโยมตั้งจิตตั้งใจ ต่อไปเอามาไหว้พระ เอามาว่าพร้อมพร้อมกันไป อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้ อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยะโตหังภะเกนิอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปานัง ชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขัพพัสสะ โพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติ โพชังคาจะตถาปะเรสมาตุเปกะโพชังคา สัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทัคขาตาภาวิตาภาอุลิก ตาสังวัตตันติอาภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมะเยนะโทโมคคัลลานัญจะกัสสะปังคิลาเนทุกิเตติสวะโพชังเกสัตตะเทสายิเตจะตังอภินันติตวโรคามุตจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิเกลัญเยนะปิปิริโต จุนทัตเถเลนะตัญเยวะพะนาเปตวนะสาทะรัง สัมโมทิตวจะอาพาธาตัมมาวุฒาสิธานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปะหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมะเหสินังมัคคาอัตตกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ภวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเว นะสัทธาโสธีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอถวายพระพร กรมอุตุ ได้ประกาศบอกไว้ว่า ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ วัดหนองตองและบริเวณใกล้เคียงนั้น ไม่มีรายงานว่ามีฝนตก ลมก็ไม่แรง อากาศก็อบอ้าวตามปกติ แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนนั้น สำหรับอุณหภูมิ 24 องศา พี่น้องศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคน ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้นั้น แต่ว่านี้ หลังจากฉันเข้าแล้ว อาตมะ ตัวเจ้าตนนี้ก็ไปไหน อยู่วัดอยู่วา นั่งอ่านหนังสือพ่อง แล้วก็นั่งเทศน์พ่อง นั่งสนทนาธรรมกับญาติกับโยม ที่มาทำบุญวันเกิด แต่ว่านี่โยมทั้งหลาย มีคนมากระทำบุญคล้ายวันเกิด อยู่สองครอบครัว ครอบครัวแรก เป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเดียวกัน แต่คือคนที่เจ็บป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล เพราะต้องผ่าตัด ไส้เลื่อน อาตมาภาพกับคนป่วยนั้น ได้ร่วม อยู่ในร่มพระกาสาวพัสร่วมกัน ได้ศึกษาร่ำเรียนร่วมกัน ขอโทษ แต่เขานั้น ได้ลาสิกขาบทออกไป แล้วก็ได้ไปทำการทำงาน เป็นข้าราชการเป็นครู มีครอบครัวมีลูกมีเต้า เกษียณออกมาก็ได้ทำการทำงาน เป็นกิจการของตัวเอง เมินๆจะได้พบได้ปะกัน ปะข้างหลังนั้น คุณโยมเปิ้นก็สุขภาพก็บ่ดี ร่างกายสุดผอม ก็อู้จาว่า เป็นโรคเกี่ยวกับเบาหวาน ความดันไขมัน แต่ที่สำคัญแถมโรคไตอีก จะต้องรักษาโรคเหล่านี้ น้ำตาลก็มีเยอะลูกโรคไตก็หนักแก่ มาคิดดูญาติโยม โรคเหล่านี้ มันมีเกิดขึ้นกับคน หนักหนาปาป้าน โรคเบาหวานน้ำตาลเกินนี่นะ ความดันกาไขมันกา มันก็คงจะเกี่ยวกับอาหารการกินที่เรากินกัน เมื่อแต่ก่อนนี้เป็นละเอกละอ่อนก็บ่ล่ำได้ยินได้ฟังเนาะ มันมีแต่มันคงจะมีน้อยแล้วก็มาไขว้หูกัน ว่าคนนั้นเป็นเบาหวานคนนั้นเป็นไขมันอุดตัน คนนั้นเป็นนั่นเป็นนี้ อย่างโรคมะเร็ง ติดลำไส้กากระเพาะกา หรือปอดกาไตกาอย่างกาสปะ คนเฒ่าแก่สมัยก่อนนั้น ก็ว่าเป็นฝีคว่ำฝียัง อยู่ในท้องในไส้ ก็ใจยาสมุนไพรพื้นบ้านพื้นเมือง รักษากันไปตามยถากรรม จะว่าตามยถากรรมก็ไม่ใช่ บางคนก็หาย แต่บางคนก็ไม่รอด ก็คงเหมือนประเดี๋ยวสมัยปัจจุบัน ถ้าเป็นโรคบางสิ่งบางอย่างก็จะต้องผ่าตัด เหมือนกับคุณโยม ก็เป๋นไส้เลื่อน ได้ไปผ่าตัดต้องนอนโรงพยาบาลเป๋น10 กว่าวันแล้วยังบ่ได้ออก สาเหตุก็คือเบาหวานนั่นเอง เบาหวานนั่นเอง แผลมันนั้นติดยาก เมื่ออาตมาภาพผ่าตัดตัวเองนั้นแห้งเร็ว อาตมาเป๋นน้ำตาลแห้ง บ่จั๊วะบ่หยังแผลติดสนิท มันเย็บได้วันสองวันก็แห้ง ญาติโยมน้ำตาลแห้งเนี่ยมันจะดีอย่างเนี้ย สมัยเมื่อโยมป้อก็เป๋นเบาหวาน มีแผลตี้หน้าแข้งหน้าขา ไปถูกไปอย่างเนี้ย คืดกาอย่างกา ได้วันก็แห้ง 2 วันตกสะเก็ด คนเฒ่ามันได้จะคันนะเนาะ เอามีดปาด <laughs> ทหารใส่เอามีดปาด โอ้ ได้วันสองวันก็แห้งดีอยู่ต๋ามปกติ แต่บางท่านบางคนนั้นถูกมีดถูกหยังเป๋นบาดเป๋นแผลจะละลามไปนะ บางคนถูกได้กกแข้งกกขากกหั้นกกนี่ ก็มันลามปามไปนัก โยมปี้น้องของโยมคนนี้ก็เช่นเดียวกั๋น ก็ปากั๋นดาสังฆทานมาถวาย ไว้กับตนกับตั๋ว ไปหน้าไปหาเตบุตรเตวดาเตพาอารักษ์ ป้อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรแก่สรรพสัตว์ เฮามาดูอย่างนึ่ง ปี้น้องร่วมต๊องเดียวกั๋นน่ะ มันก็ฮักกั๋น ฮักปี้อ้าย ฮักน้อง จัดรวมตกแต่งดา ก็เอาจื้อคนตี้ป่วยนั้นขึ้นต้น ตานไปหื้อเขาตุ๊ลุง ตานหื้อป้อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวร อินดูเขาเนี่ย ปี้น้องเดียวกั๋นเนี่ย ญาติโยม มันตึงตัดขาดกั๋นตึงบ่ได้ สายน้ำเอามีดไปฟันมันก็ตึงขาด เอาลงอาบลงแจ้ เอาออกมามันก็ติดกั๋น สายเลือดเดียวกั๋นก็เช่นเดียวกั๋น ฉะนั้นเป๋นปี้เป๋นน้องอยู่ตวยกั๋น หรือเกิดร่วมต๊องแม่เดียวกั๋นมา ป้อเดียวกั๋นมา หรือต่างมารดาต่างป้อก็ต๋าม ก็ขอหื้อฮักกั๋นแปงกั๋น อย่าไปละ อย่าไปทิ้งกั๋น เอาเป๋นญาติ เอาเป๋นปี้เป๋นน้องกั๋น ในยุคปัจจุบันพี่น้องก็ห่างเหินกันไปเพราะต่างคนต่างไปยากการยากงานอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด มีครอบครัวอยู่ไกลห่างกัน เตื้อก็ปีไหนพบปะกันเตื้อสองเตื้อ ท่านทั้งหลายนี่ก็เป็นธรรมดา เพราะทุกชีวิตจะต้องดิ้นรนจะต้องเสาะหา เลี้ยงชีวิตครอบครัว แต่ว่าอย่างใดก็ตามพี่น้อง จะต้องหมั่นเตียวไปมาหาสู่กันเมื่อมีโอกาส มีอย่างก็มาอู้มาจากันกินอย่างก็ได้มาฝากกัน มันจะสัมพันธ์กันไปตลอด แต่น่าเสียดาย บางท่านบางคนตัดขาดพี่น้อง จนที่เรียกที่เขาว่า ผู้ตายมันต้องมาเผามึงตายมันต้องมาบอกกูดื่มไปเนี่ย <laughs> ญาติโยมบักควรเน้อบักควรเน้อบดี อย่างใดก็คือสายเลือดของอีพ่ออีแม่ สายเลือดเดียวกัน ถ้าถูกลุ่งตรงกันดีเจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องไปเยี่ยมไปใจไปเอี่ยวไปหากัน มีอย่างงื้อกันกินงื้อกันใจ มันก็จะเกิดความอบอุ่น แต่บางท่านบางคนก็ลืมตัวนะ เกิดมาเป็นพี่น้องเดียวกันคนหนึ่งมั่งมีสีสุข คนสองคนทุกข์ยากอับจนก็ไม่อยากจะเอาเป็นพี่เป็นน้องก็ตัดขาดกันไปก็มี ขอบิณฑบาตเถอะญาติโยม เอาการออกจากที่เดียวกันมาเอาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน บดีห่างบดีละบดีทิ้งกัน นะอันนี้ตุเจ้าก็ขอฝาก อันตวาแล้วก็ชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจ แล้วก็มีอีกครอบครัวหนึ่ง ก็ไปใจศรัทธาวัดหนองตอง สองสามีภรรยา ก็มาทำบุญคล้ายวันเกิด เช่นเดียวกัน ก็ได้อู้ได้จาได้สนทนาธรรมะ คือข้อคิดไปหลายอย่าง คืออาตมาภาพเนี่ยนอกจากคือพร ถ้าเขาบอกฟัง เขาได้นั่งอยู่หัน ก็จะให้ธรรมะ มันประเสริฐยิ่งกว่าคือพร เพราะธรรมะนั้น ถ้าฟังแล้วจดจำนำปฏิบัติ ก็จะเกิดผลดีกับบุคคลนั้นๆ เหมือนกับนายคนนี้ญาติโยม เคยมาทำบุญ อายุเช่นเดียวกัน ได้อู้ได้จาถึงการดำเนินชีวิต เรื่องอบายมุขเรื่องเหล้าเรื่องยาเรื่องเล่นเรื่องเอว เรื่องคบคนหายคนบดี คือแก่เขาฟัง ในที่สุด ในชีวิตของเขาก็สลัดทิ้งสิ่งเหล่านั้น กลับมาทำมาหากินตามหลักคำสอนที่ได้บอกได้กล่าว จนได้มีครอบครัว ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เพราะมีรายได้ เพราะมีธรรมะเป็นหลักชัยในการประพฤติปฏิบัติ ประจำชีวิตประจำวัน ก็มาทำบุญคล้ายวันเกิด มีปัจจัยใส่ซองด้วยลูก แต่มาในส่วนมากก็จะบอกว่าซองปัจจัยนี้ เอาใส่ตู้รับบริจาค รักษาภิกษุ ผู้เป็นไข้หรืออาพาธของโรงพยาบาลมหาราช จังหวัดเชียงใหม่ แต่มาส่วนมากจะบอกให้โยม เอาไปใส่ในตู้ ก็ต้องมาถือว่าโรงพยาบาลเนี่ยที่อาตมาภาพเคยไปรักษาตัวหลายครั้ง ดูแล้วรายจ่ายสูงมาก จนติดหนี้ติดสินเปิ้นเช่นเดียวกัน เพราะตัวเจ้ามาหลายจังหวัดหลายที่หลายแห่งหลายหน บางตนก็ต้องรักษาจน เป็นโมโหกี่เดือนเป็นปีก็มี บางตนก็มรณภาพ บางตนก็หายจากที่หั้นบ่ว่าตนเปิ้นว่าตัวเฮา ก็มีตู้บริจาค ถึงเวลาเจ้าหน้าที่เปิ้นก็มาเปิดตู้ ฉะนั้นเวลาญาติโยมก็ทำบุญอะไรอย่างเนี้ย แต่มาส่วนมาก ก็มาได้บอกโยม เอาไปใส่ด้วยคนเดียว บางครั้งก็บอกโยมไปจำลงที่หีบ เรียกว่าบุญอันเกิดจากการกระทำคล้ายวันเกิดก็ดีทานอย่างก็ดี ได้ปอนไปละ ยังได้บุญอีกต่อหนึ่งช่วยภิกษุอาพาธของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ สิ่งใดมันดีเนี่ยโยมทั้งหลายเอาก็ทำในสิ่งนั้น ก็จะทำเมื่อเราอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งภพนี้และชาติหน้าต่อไป แล้วก็มีคนมาทำบุญตว่าสองครอบครัว ถ้าจากนั้นก็ได้ไปไหนก็อยู่วัดอยู่วานะ พักผ่อนอยู่วัดเทศน์พ่องอ่านหนังสือพ่อง อัดเสียงธรรมพ่อง แต่ว่าก็นั่งอัดรายการธรรมะ รายการธรรมะก่อนนอน เสียงตามสายของทางเทศบาล ก็เรียกว่า ได้อัดเทป ปากธรรมะนั้นเจ้าหน้าที่ไปเปิด คือแก่ญาติแก่โยมในเขตเทศบาลตำบลหนองทองพัฒนาได้รับฟังกัน เปิ้นเรียกว่า รายการธรรมะเสียงตามสาย เปิ้นจะมี ลำโพงเนาะติดที่เสาไฟฟ้าแต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านเนี่ยก็หลายจุดด้วยกัน14 หมู่บ้านแสดงว่าเสียงทุกเจ้าก็ไปถึง14 หมู่บ้าน อันนี้ก็ทำตามหน้าที่ของตัวเอง ในฐานะเป็นพระแล้วก็อยู่ในองค์การเผยแผ่ธรรม ก็ขอฝากกับญาติกับโยมนะ ก็เรียกว่าวันเวลาคืนผ่านไปนั้น เราจะบ่ฮื้อมันเปล่าประโยชน์ ต้องทำในสิ่งที่มันดีๆ ขอฝากโยมว่า ทำดี ละชั่ว และโยมจะอยู่เย็นเป็นสุขเนอะ เอาละอายุวันโนสุขังพลัง จงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมทุกท่านทุกคน พบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
ฟังวิทยุมก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตรเรื่องสุขภาพอยากฮื้อหมู่เฮาเจ้าเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
กับมีทุกเรื่องเล่าวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการฝันนีคนตายชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมก.นะคะ
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต